โอ้ยแม่งยืนร้องแต่หน้าปากซอยเลยไอ้เหี้ย
รออะไรรู้พี่จอดเดี๋ยวนี้ไงก็รอเลยเอาเลย
ไม่ มึงยืนรอกูอยู่ตั้งแต่หน้าปากซอยเลยครับ
ยืนอะไรไม่ได้ยืน
โอ้ ไม่มึงยืนรอกูหน้าปากซอยเลยครับวัยรุ่นเขาไม่ยืนรอครับน้อง
ก็เหมือนพี่ถือปืนพกรอยิงผมไง
ไม่มีครับกูไม่เคยถือปืนพกรอยิง
ไม่ให้เอา skin ปืนออกไหมให้เอา skin ปืนออกเลยไหม
เอากินปืนออกเลยมึงอ่ะ
โอเค เอาพี่เอ็มแพ้คนแพ้กินกล้วยเมื่อกี้
มา ให้กินกล้วยให้พ่อมึงกินเถอะ
เอาคนดูเขาบอกนี่พี่กินหรือเปล่า
หนูไม่กินครับ
มาดิดันมาดิดันมาหน่อยโอ้ให้ผมดันอย่างเดียวเลย โอ้โอ้ โอ้เหลี่ยมว่ะว้ายเล่นเหลี่ยมว่ะ
อะไรครับกูก็จะตั้งไอ้วอลครับน้อง สกายเลอร์ครับลูกเรียกลูกพวกลูกกระจอกเขาใช้กันครับสกายเลอร์อ่ะ
แล้วมันยิงโดนมันก็ไม่โดนเอาออกแล้วนี่ไม่ใช่หรอ
ขาใหญ่เขาไม่เล่นกันครับขาใหญ่เขาไม่เล่นครับสกายเลอร์อ่ะ คิดจะเป็นวัยรุ่นขาใหญ่เหรอ มึงใจเย็น นี่ครับแดงแป๊ด
แรงอะไรไม่เห็นตายอ่ะไม่ตายอะไรไม่ตายอ่ะแรงแป๊ดอะไร
เอ้า อะไรมึงไม่ตายอ่ะเอาไม่มีสองชีวิต เฮ้ย ไอ้นี่เหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยมไอ้เหลี่ยมหมอ เหลี่ยมหมอ คิ้วแตกนะ คิ้วแตกโอ้โหแม่งเอ้ยกูใต้วอไม่ติดเฉยเลยแม่ง โอ้ย
ไหวเปล่า
ไอวอไม่งนี่
ยอมได้ยอมนะ
ไอวอ delay ครับไอวอ delay ไอวอ
ยอมได้รอนะ
delay ไอวอ delay กูว่าเป็นที่เกมนะ delay เนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตซองยาวเลยแล้วกันเนาะไม่มี skin ด้วยร้องอีกไหมนี่จะร้องอีกไหมนี่ร้องไหมนี่บอกก่อนเอาจะได้ไม่เล่นร้องไหม
โอ้ย เมื่อกี้ยิงนะพี่ยิงปั๊บพี่ตั้งไอวอลเลยอ่ะไอวอลทำไมมันไม่ติดอ่ะ
ร้องไหม ไม่ถามก่อนร้องไหมถ้าร้องจะได้ไม่เล่น
กูไม่กลัวอยู่แล้วครับมึงมาเถอะ
โอเค
จะเอาปืนส้นตีนอะไรก็มาเถอะเอา Desert แค่กระบอกเดียวพอไอ้พวกเนี้ยเฮ้ยไอ้นี่ กระโดดออกมายิงอย่างนี้เลย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
โอ้ยออกมาดิ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ดูดิยิงอย่างเดียวเลยไม่ออกเลย
อะไรอ่ะแล้วมึงออกมาแล้วครับมึงออกมาแล้ว
มันติดอะเมื่อกี้
มึงออกมึงติดอะไรครับมึงออกมายิงกูครับเมื่อกี้มึงลั่นไกมันหนึ่งนัดครั้บ
โอ เมื่อกี้ออกมาแล้วยังจะรีบยิงอ่ะโอ้ดูดิ
มึงลั่นไกทำไมล่ะครับ
ไม่ได้ลั่นครับไม่ได้ลั่น
มาลั่นไกแต่กูก็หวดดิครับน้องก็แดงแป๊ดไปดิ <laughs> ก็จัดได้แบบแดงแป๊ดไปดิน้อง
มาดูเห็นไหมผมกินอะไรอันนี้กินไก่ดิทั้งในเกมทั้งนอกเกมเลย
กินไก่นอกเกม
ของรางวัลเดิมพันเจ๊กล้วยครับผม
มึงมาเถอะ
<laughs>
โอ้ย
เมาเอากลางเหรอพี่เกมเมื่อกี้เมาพี่ค้างเหรอ
กูหันหน้าจอไปอยู่ด้านหลังครับเมื่อกี้ กูจะไปอีกทางหนึ่งครับมึงมาทางหลังทำไมล่ะ ที่หลังอ่ะมึงหน้าตาต่อตาดิวัดกันซึ่งหน้าดิ
เอาก็แอบอยู่ในหลังไอ้วอลผมก็ต้องดันไงเมื่อกี้
โอ้ก็วัดมันตาต่อตาเลย
เอาเมื่อกี้ไม่ตาต่อตาเหรอ
พอไอ้บอไอ้คือไอ้วอปักกันปั๊บคือวิ่งชนเอาหน้าชนกันเลยวัดกันเลยอ่ะ
เอา คนดูแล้วเมื่อกี้ผมไม่ชนหรอเขานั่งอยู่แอบอยู่หลังไอ้วอลแล้วผมดันอ่ะคุณดู
โอ้ มึง มาข้างหลังมึงมาหลังกูเมื่อกี้
เอาก
ยิงจากคนจากด้านหลังมันมึงไม่ใช่ลูกผู้ชายครับถ้ามึงยิงจากด้านหลังอ่ะ
็ดันใส่ไง ท้าเองอ่ะมันต้องมีไหวพริบดิ
ไม่มีเอาไหวพริบนี่โอ้
นี่ไง นี่ไงเห็นไหมเต็มสองตา วัดเลยไหมล่ะ
แม่งลืมใส่กระสุน เมื่อกี้กูยิงแล้วมันแก๊ก
ปืนเขามีไว้อยู่แล้วปืนเขามี
ไม่กูยิงอ้าวก็กูยิงเล่นอ่ะตอนแรกกูยิงเล่นไปแล้ว
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
กูยิงเล่นไปแล้วครับไอโน่
ไม่มีอ่ะ
เมื่อกี้กูยิงเล่นไป7 นัดเนี่ยแล้วมันศูนย์เนี่ยมึงดูเนี่ยแล้วกูออกไปยิงมึงเมื่อกี้มันยิงไม่ติดครับ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะอ้างอย่างเงี้ยคนดู อยากกินไก่ล้อครับทั้งนอกเกมทั้งในเกมเลยคนดู
โอ้ยไอ้เหี้ยยิงจากด้านหลังอีกแล้ว
แล้วพี่วิ่งไปไหนผมอ้อมมาฝั่งนี้แล้วพี่วิ่งอ้อมไปไหนอะ
โอ้กูวิ่งไปทางนู้นครับ
ร้องอีกอ่ะโอ้ไหว
โอ้มึงมาปาดขวาปาดขวาต่างคนต่างปาดขวามึงก็ยิงตูดกันดิมึงปาดซ้ายดิ
แล้วพี่ปาดให้ดูดิพี่ก็ออกหลังดิพี่ก็อ้อมหลังมาดิ
มึงออกซ้ายอย่างเดียว กูไม่อ้อมหลังครับกูปาดขวาเนี่ยกูจะไปเจอหน้ามึงอย่างเดียวกูต้องการเจอหน้ามึงอ่ะ
ก็ผมก็ปาด ผมก็ปาดซ้าย
มึงมายิงหลังกูอ่ะกูจะออกขวามึงมายิงตูดกูอ่ะมึงไม่ลูกผู้ชาย
เอาผมก็จะปาดซ้ายเหมือนกันผมก็จะเอายิงหลังผมก็จะยิงหน้าพี่เหมือนกัน
มึงรู้จักนักเลงคาร์บอยปะนักเลงคาร์บอยอ่ะคือเอาหลังชนกันแล้ววัดกันเลยอ่ะ
อ้างอย่างเงี้ยคนดูดูดิอ้างอย่างเงี้ย
อ้างอะไรมึงครับไอ้ควาย
ดูดิ
มันยิงด้านหลังไอ้ควายมันไม่ใช่ลูกผู้ชายไง
มาดิมาแลกกันเนี่ย
เนี่ยมาดิมาซึ่งหน้าดิเนี่ยออกมาดิออกมาแบบซึ่งหน้าเนี่ยออกมาดิ
มาดิโอ้ยโอ้ยแดงแป๊ดไม่ตาย
เนี่ยออกมาดิออกมาดิมึงออกมา
คนดู แดงแป๊ด
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงล่ะเฮ้ย
คนดูแดงแป๊ดไม่ตายอะไรอ่ะดูดิ
ไม่ถ้ามึงตาต่อตาฟันต่อฟันหรอกกูมึงโดนอยู่แล้วแค่นั้นแหละกูพูดแค่นี้แหละ
โอ้ คนดูดิ แดงแป๊ดไม่ตายอ่ะโอ้ดูดิดูดิคิดเอาแดงแป๊ดไม่ตายคนดู
แดงไป แดงไปไม่ตายก็เพราะว่ามันแดงแป๊ดเพราะมันของจริงไง
ดูดิแดงแป๊ดไม่ตายคนดู
ถ้าไม่ยิงนั่นแหละถ้าเกิดไม่ยิงหลังกูนะคือไม่ได้วินอ่ะกูพูดแค่นี้แหละ
ลองอีกอ่ะ
เอาแบบตาต่อตาวัดกันเลยไม่ใช่ไปแอบหลอยยิงอย่างด้านหลังลูกผู้ชายเขาไม่ทำครับน้อง
ร้องเนี่ยโอ้ยิงแดงก็ไม่ตายอะไรอ่ะโอ้
มาดูรอดูเลย เห็นไหมแอบอีกแล้วตุ๊ดอีกแล้ว
เอาไปฝั่งนู้นเหรอ
อ้าวอ้าวมึงรู้มึงไม่รู้เหรอครับว่าเขาเล่นกันตรงนี้เฮ้ย
ปกติเขาเล่นฝั่งขวามันโล่งไงฝั่งนี้มันที่แอบเยอะ
มึงเคยเล่นหรือเปล่าครับไฮไลท์อ่ะ
บอกสำหรับคนที่แอบไง
คนที่แอบสแนปนะ นี่ไง
ว้าแอบหลังรถว้า
อะไรครับน้องกูกำลังวิ่งมาครับน้อง กูกำลังวิ่งออกมาครับมาเด้มาเด้มาเด้เด้เด้ มาเด้
เอาไอ้เหี้ยตัวอยู่เฉยทำไมอ่ะ
เอ้า มึงตาต่อตานะครับเมื่อกี้ตาต่อตานะมึงหันมามองหน้ากูนะ มึงหันมามองหน้ากูเองนะ
งั้นไม่ต้องมีไอวอลไหมล่ะลูกซองสับไปเลยเอาไหมตาต่อตาเอากล้าเปล่า
เอาไป เอามาดิครับน้องถ้ามึงพูดอย่างนี้ก็มาดิ
มาดิ ดูดิแอบอย่างเดียวอ่ะดูดิ
ไม่มีแอบอย่างเดียวครับน้อง
เมื่อกี้ก็ไปสแนปอยู่หลังรถอะไรอ่ะโอ
อะไรกู้วิ่งอ้อมรถครับกูกำลังวิ่งอ้อมรถมาครับจังหวะเจอพอดีครับกูก็ลั่นไกลก่อนดิ
จะก็ไปแอบอะไรรถแถวนั้นรถขายกล้วยไงี
ไม่ม
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้วอลก่อนกดผิดมาหันหลังชนกันมาหันหลังชนกันก่อนหันหลังชนกันก่อนมา
เอามา
ห้ามถือปืน นั่ง
เอา เดี๋ยว เอาหลังชนกันหลังชนกันหลังชนกันเดี๋ยวเอาหลังชนกันดิหลังชนกันดิ
ขอปัญญาก่อนโคตรเหลี่ยมเลยโอ้
เอาปัญญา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 กูพันด้วยเอา
โคตรเหลี่ยม
กูไม่ได้เหลี่ยมครับน้องปืนมันลั่นครับ
โคตรเหลี่ยมดูดิ
กูกำลังเอาไอ้วอ
เอาดิเอาออกดิเอาออกดิ
ออกมาตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
เอาออกดิ
เอาออกยังไงล่ะเอาดิ เอาหลังชนกัน
นั่งนั่งเอายังนับ
มึงวิ่งไปทางไหนมึงบอกกูก่อนดิ
พอวิ่งไปด้านหลังเนี่ยตังมองไปเอายัง
เอาหนึ่งสองสาม ไอ้กูไม่ได้ชักแม่งเดี๋ยวลูกกระสุนหมดกูยังไม่ได้ชักลูกกระสุนเลยไอ้ควาย
โอ้
โอ้โหเกือบพลาดอันนี้เกือบพลาดไอ้กูยังไม่ได้ชักลูกกระสุนครับเมื่อกี้
โคตรเหลี่ยม เอายัง
มึงตามคนดูได้ครับ
เอายัง
หนึ่งสองสาม โอ้ย กูเอาลูกซองไอ้โง่แม่งเหลี่ยมจัดเลยว่ะ
ร้องอีกโอ้ยร้องอีกแล้ว
โอ้ เขาเอาลูกซองมึงเอาดีเซิร์ตโอ้โห
พี่ยังไม่ได้บอกพี่ยังไม่ได้บอก
โอ้ยแม่งเหลี่ยมจัดเลยเด็กเวรเนี่ย
ไม่พี่สกาวผมไม่หันหลังไปแล้วลากหัวเลยเขาเหมือนกันเอาไหม
เอามาดิเอาวัดจากวัดสกากับแดงแป๊ดเอาได้
มาดิ ได้
อ้าวอย่างนี้ก็โดนดิอย่างนี้ก็โดนสกาดิ
โคตรเหลี่ยมอ่ะ ไม่ไหวอย่าฝืนนะพี่เกมเนี่ย
เอาไอ้วอดีกว่าไอ้วอด้วยดีกว่า
ต้องขึ้นคิวนะถึงจะติดหัวเม็ดแรกแล้วตัวต่อไปขึ้นตัวไม่เอานะต้องขึ้นคิวอย่างเดียวนะ
เอากูแดงแป๊ดมึงรู้จักราชาแดงแป๊ดไหมน้อง
โอเค
มึงรู้จักหรือเปล่า หรือไม่รู้จัก
เรามันแถบพอแล้ว
1 เม็ดแน่ๆสะดุ้งสะดุ้ง <laughs> โอ้ยโอ้ แม่งอะไรวะ
2 เม็ดเน้นเน้น
เอ้า อะไรอ่ะเอาทำไมเลือดเต็มอ่ะเอาทำไมเลือดเต็มกูยิงไป
อะไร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 
อ้าวกูยิงหัวไป3 เม็ดครับเมื่อกี้
ร้องอีกแล้วร้องอีกแล้ว
เอากูยิงหัวไป3 เม็ดกูดูแล้วทำไมเลือดมันเต็มอ่ะ
ร้องอีกแล้วเอาปืนอะไรดีนะเอาปืนอะไรดี UMP ไหม UMP กระโดดลากแบบปาดหัวกันไหมเอาไหม
เอามามึงอยากลอง UMP กับพี่เหรอน้องได
ปืนอะไรก็โดนห้มดนั่นแหละปืนอะไรก็โดนหมดนั่นแหละ
ไม่มี
เอาแล้วคนดูวันนี้เรา
โอ้เมื่อกี้อะไรวะพี่ยิงไป3 เม็ดอะเมื่อกี้เอ้ย
ร้องอีกเลย
ไม่กูยิงไป3 เม็ดเมื่อกี้มึงถามคนดูได้คนดูเป็นพยาน
3 เม็ดเหลืองหรือเปล่า
3 เม็ดเหลืองแล้วเลือดมึงเต็มได้ยังไงล่ะ3 เม็ดเหลืองอ่ะ
ลองเลือดเต็มอีกอ่ะ โอ้โห โอ้ยแดงแป๊ดโอ้ยขึ้นคิวว้า
เอ้า เอ้า
ยว้าย
เอาคนดูดูดิ คนดูดูดิ
ว้าย ว้ายว้ายขึ้นคิวโอ้ยไม่นับนะอย่างนี้ไม่นับนะ
โอ้ ย อะไรวะโอ้โหแดงขนาดนี้ขึ้นคิวโอ้โหเกม
เอาใหม่ไหม
โอ้อย่าหาเอาของมาขายไม่เอาหาเอาของมาขายนะครับขอร้องจริงๆเกมเนี้ย
ผมก็แดง เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ควรพัฒนานะครับเวลาเขายิงแดงแป๊ดอะรบกวนให้เป็นแดงหน่อยครับ
ใจเย็น เอาก็เม็ดแรกแดงเม็ดต่อไปตัวหรือเปล่ามันก็ต้องเป็นเหลืองดิ
ไม่มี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 แดงทุกเม็ดเดี๋ยวจัดให้น้องเขาหน่อยดิ
<laughs> อะไรอ่ะดูดิโคตรเหลี่ยมอ่ะเหลี่ยมยิบหายเลย
เหลี่ยมอะไรครับกูไม่เคยเหลี่ยมอยู่แล้วครับราชา
โอ้เจ็บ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  <laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย เอาไอ้ควายมึงจะจอดทำไมล่ะ ไม่อยากเอาจริงเลยว่ะ
คนดู ผมก็อ่อนให้ไปอย่างนี้แหละ
ไม่อยากเอาจริงเลยเฮ้ย
เอาไปเลยให้เลือกมั่ง
เดี๋ยวดูก่อน MP40 MP40
ไหวเหรอ
ทุกคนครับส่งดาวฟรีก็ได้นะอ้าวไอ้ควายกูบอกคนดูอยู่ไอ้โง่โอ้ยนี่เหลี่ยมไอ้นี่เหลี่ยมไอ้นี่ดูคนดูด้วยนะ
ยิงสี่นัดเอง
ไม่เหลี่ยมเหลี่ยมนะเหลี่ยมนะน้องกำลังบอกคนดูส่งดาวฟรีนะครับคนดูส่งดาวฟรีกันได้นะฮะก่อนจะกดออกนะเพราะเกมนี้จบแล้วเดี๋ยวกดออกกันคนดูก็ไม่ส่งกันส่งดาวฟรีกันก่อนนะครับ คนดูส่งดาวฟรีก่อนนะคนดูเฮ้ยอ้าวไอ้นี่
รีบดันมาดิอะไรอ่ะ
อ้าวบอกคนดูส่งดาวฟรีอยู่ครับน้อง
เอาพี่ก็ยิงผมเวลาพี่ล้มพี่ก็จะหาข้ออ้างไงบอกคนดูอยู่เนี่ย
โอ้ยเอากูยิงแดงแป๊ดทำไมมันไม่ตายวะ
สองเม็ดเน้นๆไงก็สองเม็ดเน้นๆไง
อ้าวทำไมพี่ไอแดงแป๊ดอ่ะหลายเม็ดเลยเมื่อกี้ 4-5 เม็ดเลยโอ้ยขอบคุณครับสู้ๆครับขอบคุณ75ดาวครับ
ไม่ไหวก็บอกไม่ไหวนะ